จากบ้านหนองแสงใหญ่ตำบลหนองแสงใหญ่อำเภอใหญ่ทางโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ไอ้หนุ่มเสียงอ้อนพลากร เลพลครับผลงานเพลงสาวแทนใจ นะครับเค้กครูมากับหมอลำสาวสวยคุณมณีจันทร์สมสุข จากอำเภอโขงเจียมเพื่อกันแล้วกันนะครับ ชื่อพลากรแฟนนั้นคงเคยได้ยินจากหนุ่มลำโค้งโคทินก้าวสู่ถิ่นวงการบันเทิง โดยมีใจรักบันโฟฟ้าภาคเพียรได้เริ่มเฝ้าคอยศึกษาเพิ่มเติมขาบคำก่อนทำนองร้องรำ หากมีแรงใจ ที่แฟนใจหนาแน่น10 นิ้วขอกงกับแฟนทั่วแดนให้ความเกื้อหนุน ออกหน้าเวที มีมาลัยมอบให้น้องคน ดีใจซึ้งในพระคุณ กับผมขอก้มวันทา หากชีพยังมี จะอยู่รับใช้ฟังแฟนขอเพียงมิตรรักทั่วแดนอย่าลืมให้เปลี่ยนไปไหน อาชีพขายเสียงแม้นรู้ว่าทำเกินไป ถ้าที่ไม่มีแรงใจ คงไปไม่ถึงครึ่งทาง ชื่อพลากรแฟนนั้นยังจำไม่ได้ ส่งเสียงนี้มาแทนกายวอนแฟนให้เชียร์อีกคน จากหนุ่มลำโขงฝากเสียงถึงแฟนทุกคน วันนี้กลับมาอีกคนเสียงนี้จากคนชื่อพลากร สวัสดีครับ ผู้ใดตัวมือขอลำด้วยถึงหวยสวัสดิ์สวัสดี ผมไม่ได้เตือนไม่นะครับตนาพิธีหากชีพยังมี จะอยู่รับใช้ฟันแฟนขอเพียงมิตรรักทั่วแดนอย่าลืมให้เปลี่ยนไปไหน อาชีพขายเสียงแม้นรู้ว่าต่ำเกินไป ถ้าที่ไม่มีแรงใจ คงไปไม่ถึงครึ่งทาง ชื่อพลากรแฟนนั้นยังจำไม่ได้ ส่งเสียงนี้มาแทนกาย วอนแฟนให้เชียร์อีกคน จากหนุ่มลำโขงฝากเสียงถึงแฟนทุกคนวันนี้กลับมาอีกคนเสียงนี้จากคนชื่อ พลากร ขอทราบไว้หน้าเวทีด้วยเด้ออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เสียงตบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกับร่างใจผู้ใดตบมือขอละลำลอยถึงหวยสงวัดสงวัดเด้อถ้าผู้ใดบ่ตบขอเป็นรอยเตี่ยวลงมาซะ ครับมาสาคือสิบว่าทีมงานบ่หลอกบ่ลำเด้อพี่น้องเด้อ บนหลายสายยาวครับช่วงนี้นาการนางานเนี่ยคือสิบว่ากันเนาะครับเนาะทีมงานเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อ ครับผม ครับช่วงนี้คือจุแรงที่หมานครับผมพระลาก่อนได้พ้นขอไหว้เจ้าที่เจ้าฐานไหว้เจ้าบ้านเจ้าเมืองนะครับต่อรองลงมาขอไหว้ท่าน ผู้มีอุปการะคุณนะครับมีข้าราชการเท่าทุกกรรมทุกฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ผมมานั่งให้กำลังกำลังใจในมือนี้นะครับโอกาสดีในที่ท้องบุญหลายสายยาวบุญดอนเกี่ยวบุญมีพลามาบุญมาพลามีเด้อครับจะได้พบเจอกัน โบรักสีดำมารับผู้หญิงไปเอาเด้อโบรักสีดำเด้อ ไปเอาปากกาเอาเด้อพูดเครื่องก็ได้เด้อเข้ามาได้เอาจัง5 บาท <laughs> เอาได้นี่ก็ดีไปเถอะเนาะถึงเราขาวว่าแม่ผม <laughs> กันหลอนบอกมานี่ กันหลอนเอากันหลงเนาะ จะหลงกันเด้อจะหน่อยเด้อ ครับคุณช่วงนี้นะครับจุแหล่งที่หมานขอไหวอ่อยย่อคู่ระลึกถึงครูบาอาจารย์ครับเป็นล่ำประยุกต์จุแหล่งที่หมานช่วงนี้จะพบพอพระลำสาวสวยเฮาคุณบรรณิจันทร์สมสุขช่วงนี้ขออนุญาตบาดค่ำครับระลึกถึงครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทคุณแม่ได้เป็นรับสิ่งคุณพ่อสายท้องชัยโกรธอาจารย์สีเงาเพ่นผู้ประสิทธิ์ประสาทแต่ผมได้มาเป็นหมอหลองหมอลำผิดพลาดประการใดก็ว่าลูกหลานทีมงานหนึ่งขอความพักความแพงความเมตตาสงสารพี่น้องชาวบ้านแก่งกบเฮานะครับเปิดบ้านนะครับกันแล้วกันนะครับเอาขอเสียงพี่น้องชาวบ้านแก่งกบนะครับ เอาขอเสียงทีมงานชมรมสาวผัวเผลอหน่อยเลย เอาขอเสียงเจ้าภาพด้วยครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ครับมานั่งให้กำลังใจนะครับขึ้นมาดีเด้อในวันนี้นะครับขอมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับสุขสุขคนกันแล้วกันนะครับ โอ้ โอละนอ แล้วว่าสาธุสาธุเทวดาเป็นเจ้าผู้ข้าปากกาเว้าให้เหรียญปลม ทั้งคาถานิยมคุณครูผู้ก่อให้มาซอยสาธมาซอยย่ำลำ พร้อมคุณศิษย์คนทำนาโคไตแผ่น ครับ โอ้คือนอดพอเป็นแม่บักเป็นบ้าบักส่งนี่เนาะ แล้วว่าสาธุสาธุเทวดาเป็นเจ้าผู้ข้าปากกาเว้าให้ไหลเลียนปลม ทั้งคาถานิยมคุณครูผู้ก่อให้มาซอยสาธมาซอยย่ำลำ พร้อมคุณศิลป์คุณทำหน้าโคเตแผ่นธรณีกับแม่นหมอเถ่าเจ้าหลวงอยู่ในสวงโลกาให้มาสาเรียวไว้อย่าเสียได้ตกต่ำยามลำรอ โอละนอ นอคุณ ขอเสียงตบมือสดๆให้เจ้าภาพใจสปอร์ตครับพี่น้องครับก่อนสิเดินก่อนเด้ออาจารย์เจ้าและช่วงนี้ฝากต่อไปก่อนรับประโยคฝอนน้ำกันเด้อทีมงานเจ้าภาพเด้อ มันว่าดอกคุณขึ้นบนบนนี้ฟ้าลวงทั้งบนบนบนนี้ฟ้าลวงทั้งบนคุณเพราะเป็นสัทธาโพสากันบนบ้านหลันมาลองไก่ถึกทำนองทำนองอย่ามีปีมีว่าคุณครูบาอาจารย์ยาสิขายเกนากามาตอนเสผมเขาต่อโซเขาต่อโซในหวังแข่งชิงดีเขาต่อโซในหวังแข่งชิงดีให้มาที่คุณพระรัตนังแต่แก้วเที่ยวทั้งนั้นทำมาขัน80,000แถวทั้งนั้นทำมาขัน80,000ล้านหมดขึ้นยาศิลามาทอนเสผมหมดคำโรตามเจเรนมาหมดคำโรตามเจเรนมาอย่าได้ค่าจักอันในซอยผมเด้อท่านมาแล้วเบิ่งพันมาเป็นแถวเป็นแถวนี้อ้อปุ่มสมใหญ่มารับขันดอกไม้ยาวได้แต่งค่ายเตรียมเราไว้ครบเครื่องปัญญางเตรียมเราไว้ครบเครื่องปัญญางหอดเวลายำล่ำขอบงำเอาไว้ พระลาก่อนผู้รับรองรับรองก็ให้ถึกทำนอง ทำนองได้ขึ้นหน้าย่องย่องให้คนหลงได้ฟ้อนยามหลองโอลามวายทุกกรรมให้มาซอยผมสาวายทุกกรรมให้มาซอยผมสาคาถามีและอันในโซอันเด็ดได้นี่บทบันทำมาขันเป็นเบิร์นในคนฟังสะเอิญย่อย่องว่าดีมาเมื่อนี้เสียสูต่อขลมมาเมื่อนี้เสียสูต่อขลมไม่สมกับเป็นหมอสาลือทั้งค่ายย่อคู่ใบเสียลำไปทั้งไม่ย่อคู่ใบเสียลำไปทั้งไม่ขอให้ผู้ข้าได้สมดามดังหมายขอกระบายพวกท่านคนฟังขอกระบายพวกท่านคนฟังสิเฮ็ดหยังทำหยังก็ต้องมีคู่เข้าเศร้าเอาไว้สารนอคุณพ่อเศร้าเอาไว้สารนอคุณแม่รอถ้าฟังบัดนี้ไผสิเฮียมก็ภาย สีนานวันแขนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นนะ โอ้แม่ของกำลังสีโยสียอน เสียงตบมือสดๆครับพี่น้องให้เจ้าภาพจัดสถานะครับวันนี้ได้คำขึ้นวันนี้ในวันนี้นะครับทีมงานเจ้าภาพจัดสถาสำหรับขืนเฮือนไม่ใส่งานเตรียมกับหอมีแต่ความสุขความเจริญอันตรายภัยทุกข์อย่าสรวนมาไก่คิดเส้นไหนก็ให้ได้ตามความมุ่งมั่นปรารถนาคิดเงินขอให้ท่านได้เงินคิดทองขอให้ท่านได้ทองเงินไหลนองทองไหลมาถ้าเจ้าภาพไม่อยู่แล้วก็ขอให้มียิ่งขึ้นไปกันแล้วกันครับขอเสียงตบมืออีกหนึ่งครั้งครับให้เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตนะครับโอกาสดีที่ต้องครับวันนี้บุญหลายสายยาวนะครับดีใจและก็ภูมิใจสำหรับทีมงานเมย์บักบินใจเย็นๆเด้อครับทีมงานชมรมภาษาพอแผล เปลี่ยนได้ขยับเอาเองสมมตินี่ มันแหลบดินแห้งตัวไหน บอกคอนไว้แต่คอนไว้มาตรวจแป้นให้ได้ยานถงห่านมาลำผู้ยิ่งคอย ครับช่วงนี้เดี๋ยวฝากตอนไปก่อนลำข้อมูลเข้าเสือหนาไปที่ได้เสือสาเสียเวลา ครับใจเย็นๆเด้อ พ่อเป็นนี่แหละพ่อเศร้าก็พ่อเป็นตัวนี้ ทีมงานพ่อเป็นเอาอยู่บัดมือแล้วขึ้นรถเอามันเดี่ยวเราซะ เอาลงศูนย์ครับซีแฟนเอ็มไม่เหนื่อยไปก่อนลำแทนใจครับรับแทนใจเจ้าหนึ่งผลงานก่อนลำนะครับสารต่อข้อมูลเข้าเสือขออนุญาตมาข้ามเด้อช่วงนี้เด้อเจ้าหน่อยจัดเป็นผลงานเพลงและทีมงานแบกเปลี่ยนเด้อ ดีจะลาไม่เห็นได้แฟนๆไม่ยิ้มใส่มือจะไม่ไฟบ่ได้สองหน้าคนใจกล้าจะเก็บเป็นครับวันนี้เดี๋ยวพี่พ้องครับฝากความผักความแพงพี่น้องชาวบ้านแก่งกบครับรักนิดๆแต่ให้นานๆจากทีมงานเครื่องเสียงดังเครื่องเสียงดีเครื่องเสียงสได้จากทีมงานน้องอูมิวสิกซาวร่วมกับผมพระราชกรพลน้องสลามณีจันทร์สมสุขทีมงานริมโขงการดนตรีครับสามหนุ่มสามมุมนะครับขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพเจ้าสถาบุญหลายสายยาวบุญยาพระเกี่ยวครับวันนี้ขอบพระคุณหลายจากทีมงานกันแล้วกันนะครับโอ้ยอย่าน้ำแบกเปลี่ยนพะโลเว้ย ให้ล่ำสักคนนะ คือบทจ้างคาราโอเกะมาหลอกเอาเองมันเดี่ยวหลดซะ โอ้ย น้อง ยกมือยา บรรทาใบ ขอบคุณท่านผู้ที่ ใส ขอพนมกราบกรมบุญคุณท่านเจบเลน ผมนี่แสนปราบปลื้ม ผมนี่แสนปราบเป็นแฟนยังหักยังสงสาร แฟนแม่ตาผลงานสิบ่ลืมพระคุณท่าน สิบ่ ลืม พระคุณท่านพระคุณท่าน จ้า แล้วแพทย์ใจช่วงนี้เนี่ยเชิญหน้าไปที่บอลสดหน้าไปที่น้ำกันนะครับเด้อ เอาขอเสียงผู้สาวบ้านแกงขมด้วยครับ เฮ้ย เสียงลำฝากเสียงบอนผมพระกรมาขอแรงใจที่ท่านมอบให้หมอลำน้องใหม่สร้างสรรค์สีแสงหากท่านเกื้อหนุนผมขอขอบคุณจากใจอยากแหงขึ้นโซเวทีแสดงในระอ่อนแหงให้ฟันสุขสันต์ความรักที่แฟนบอกให้กระจำจิตถึงใจยามร้างห่างกันออกรำบางวันคนเขาได้เหยียบยามขอเถิดแฟนจ้าถ้าผิดพังไปอย่าได้ประนามเอาใส่มิตรเพลงหมอลำแฟนกล่อมประจำของพลากร เชื่อพ่อไม่ให้โด่งดังน้ำเนเชื่อพ่อไม่ให้โด่งดังน้ำเนให้พ่อแม่พี่น้องกะลุงป่าสบยงน้ำใจบงพ่อได้อุ่นหัวใจน้ำใจบงพ่อได้อุ่นหัวใจอาศัยและแก่แฟนส่งเสริมยโยบุญคุณทานสีบ่ไหลลืมลาบุญคุณทานสีบ่ไหลลืมลาแม่สีดังกองฝ่าบ่คุณทานบ่ลืมชัดป่าเพิ่มที่แฟนซอยเสียงหนุนผมขอตอบแทนคุณเป็นเสียงร่ำร้อง ถือไม้ออกหน้าเวทีบางวันลำดีแฟนๆชอบใจบางวันเสียงหายคนรู้ในใจผมนี่แสนเหงาซ่อนความรู้สึกฝากเพียงก็มิดฟันเบาๆให้คลายความเศร้าความเหงาในใจคนฟังคุณแม่ระเบียบผู้ปลูกฟักให้มีพลังตราบทั้งยังเป็นคุณครูที่ช่วยฝึกสอนสอนรู้สอนรำให้ความรู้ทุกท่องทำนองจนผมนี้สมใจปองเป็นหมอลำกล่อมใจแฟน แฟน ทุกแค่แค้นนี่ฟันฟันจะได้ทุกแค่แค้นฟันฟันจะได้ผมพระก็ได้กระบารองกระรำทุกแค่ข้ามปะทองทินแหลมทองทุกแค่ข้ามปะทองทินแหลมทองแม่นได้ยินเสียงห้องป่วยมาทางพี่ ให้อวยมา นอทางพี่โอ้ยทางพี่ เดี๋ยวพี่พ้องครับขอฝากเป็นลูกพี่น้องเจ้าภาพเจ้าสถาพี่น้องชาวบ้านแก่งกบอีกทีมงานหนึ่งรักนิดๆแต่ให้นานๆจากทีมงานผมพอรักก่อนได้พ้นกันแล้วกันนะครับ ถือใบออกหน้าเวทีบางวันลำดีแฟนๆชอบใจบางวันเสียงหายคนรู้ในใจผมนี่แสนเหงาสอนความรู้สึกฝากเป็นกอบมิดฟานเบาๆให้คลายความเศร้าความเหงาในใจคนฟังคุณแม่ระเบียบผู้ฟักให้มีพลังตราบทั้งยังเป็นคุณครูที่ช่วยฝึกสอนสอนรู้สอนรำให้ความรู้ทุกท่วงทำนองจนผมนี้สมใจปองเป็นหมอลำกล่อมใจแฟนแฟนเฮ้ยเฮ้ย ฟอนทีมงานเท่าทุกแค่นี่ฟันฟันก็ได้ทุกแค่ฟันฟันก็ได้ผมพระก็ได้กระบาดอกกระรำทุกแค่คำปะทองทินแต่ทองทุกแค่คำทองทินแต่ทองแม่นได้ยินเสียงห้องผู้อวยมาทางพี่ ให้ไว มา ดอดทางพี่โอ้ยทางพี่ ช่วงนี้เปลี่ยนทำนองเพื่อสามชาติเลยชีวิตหมอลำ ช่างมาเสด็จแจ้งครับโลกอากาศร้อนแน่นอนหนึ่งพี่น้องเขาก็เสียบ่ากันครับอยู่ไหนนี่มาน้ำแจกน้ำแจนเลย ชาวซอยกันช่วงนี้ไปขอลำสักของสักก่อนเด้อ ใจเย็นเด้อทีมงานประคองทีมงานพอบอกเป็นใจเย็นเด้อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชาวริมโขงเจ้า ชึบชึบ4 3 2 1ไป เจ้าหางเครื่องเจ้า และชีวิตบอลล่ามครับชีวิตคนกลางคืนคำบริยืนขึ้นบริยูฝนตกกระแข้งน้ำแกงกระลอยลมแข้งขาลมขาสอบพี่น้องเขานะครับทุกอย่างหายลองฟังบ้างนะครับจากปลายบายการอาจารย์หนุ่ยเถียงนาการดนตรีปุกพันกอลอกกอล่ำให้ผมพลักก่อนเป็นผู้ร้องพี่น้องเป็นผู้ฟังกันแล้วกันนะครับ อย่างนอกบัดนี้พ่อ ใบหวยบ่พ่อ อย่างคือมันแมนอยู่บ่ได้คือว่าบ่ถิ่มกัน บ่ถิ่มกันบ่แมนได้ ใส่บาสีบ่ถีบกันพอได้ ใส่บาสีบ่สีกันพอแม่น คำใดบดีคำใดว่าสุภาพครับพี่น้องขออนุญาตประคำเด้อเป็นศิลป์การแสดงนะ อากาศร้อนเฮาคอยเบาคอยจากกับทีมงานกันหลอนไปเพียสักคนเด้อจะน้อยจะมาโยซอยกันนะ เฮ้ยเฮ้ย พ่อแม่พี่น้องฟังผมร้องประวัติผมจะรักรัดให้ท่านเข้าใจครอบครัวยากจนเป็นคนต่างถิ่นผมไม่หากินอาชีพทำนาบางก็ค้าขายได้ไรนำมาบอกแบ่งเป็นค่าเทอมส่งลูกเรียนเมืองใหญ่อุบลนี่ผมคนโขงเจียมถิ่นโขงสีคนถิ่นโมนสีครามวัดทำคูหาผมเคยเพ่งพิงปู่คำคนิ่งที่ผมบูชาออกเล่นดนตรีตั้งแต่วัยเยาว์ สาวขึ้นมานี่จันเจ้า ออกเล่นดนตรีตั้งแต่วัยเยาว์จนอายุเข้าย่าง23ผมด้วยเป็นความคิดออกมาเรียนร้องรำขอคำชี้นำจากท่านอาจารย์ร้องก็ไม่เป็นละเต้นก็ไม่คล่องฟ้อนก็บกพร่องจะทำไงดีแม่ท่านเลยชี้ทางให้ผมเดินฝึกฝนชนเพลินเกิดแจ้งนำพาอาจารย์สังวาสลมบนนี่นะชื่อปลายปากกาผู้มีพระคุณเรียกเรื่องทำก่อน จากคนบริจันเจ้าเสด็จแจกน้ำกัน พิเศษทีมงานแม่ครัวทีมงานจะผ่านน้ำเด้อครับเด้อ เราเรียกเรื่องคำก่อนสอนความฉลาดก็จึงสามารถขับกับแฟนเพลงให้มีความสุขมวลมิตรทั่วแดนเสียงลำลอยแลนเสียงแคนแทนใจถึงใครจะมองว่าไม่ดังเด่นก็ไม่เคยเป็นคนหลงลืมตัวจะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรไม่กลัวพลากรฝากตัวไว้คอยกล่อมแฟนแฟน เอาซ่อนน้ำเอาซ่อน